เอาตรงๆนะก็เห็นในเกมนี้สักพักเลยแหละ แต่ก็ไม่ได้เล่น อืมในเกมนี้คิดถึงมาก ก่อนไม่มีหิมะนะ เอ้า อ๋อ มันเริ่มไม่ได้ ไม่บอกกันตกใจ อัดแน่คิดว่าจะตก กูว่ามึงโหลดโฆษณาให้กูดูแน่เลย เฮ้ย อืม อืมอืมโอเคมาเรามาเล่นกันอีกรอบ อีกแล้วเหรอ ฉันจะไม่แพ้
ขอบอกตรงตรงนะแถวนี้แม่มเถื่อนถ้าไม่แน่จริงมึงอยู่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ โอ้โห เอ้า เราต้องเสี่ยงชีวิต